รี พระครูปริยัติธรรมจารี ชื่อเดิมจำนงอนุจารี หรือจำนงระดาบท เป็นบุตรในลำดับที่3ของนายเลียงนางหนานระดาบท เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2483 ที่บ้านเลขที่ 30 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านท่าไห ไหทอง จนจบระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น อยากจะเข้าไปเรียนต่อที่จังหวัด จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดท่าไห เมื่ออายุ 16 ปี ในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2499 ต่อมาได้เข้าสู่สำนักวัดยานนาวา กรุงเทพมหานคร ด้วยการอุปสมบทเมื่ออายุ 20 ปี ในวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2503 โดยมีพระอุปัชฌาย์คือ พระราชธรรมจริยาจารย์ วัดยานนาวา กรุงเทพมหานคร ด้วยความขยันหมั่นเพียรทำให้สอบปริญญาธรรม 3 ได้ในปีพุทธศักราช 2510 และเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วัดบวรนิเวศ จนสำเร็จปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต ในปีพุทธศักราช 2525 ได้เดินทางไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัย พาราณสี ประเทศอินเดีย จนสำเร็จระดับปริญญาโท ในปีพุทธศักราช 2528 เมื่อกลับจากประเทศอินเดีย ก็ได้พำนักที่วัดยานนาวา และทำหน้าที่เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม สำนักวัดยานนาวา จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2533 ชาวบ้านท่าไห จึงได้นิมนต์ท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดสว่างสายชน บ้านท่าไห ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วัดสว่างสายชน เป็นวัดที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน งานพัฒนาวัดจึงเป็นเรื่องยากลำบาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของท่านพระครูปริยัติธรรมจารี ท่านได้สร้างกุฏิไม้ขึ้นมาหนึ่งหลัง ใช้เวลาในการสร้างประมาณ 6 เดือนก็แล้วเสร็จ นอกจากนี้ ท่านยังได้ริเริ่มงานพัฒนาวัด ด้วยการปลูกป่า รอบๆบริเวณวัด จนเป็นที่ร่มรื่นในปัจจุบัน การริเริ่มก่อสร้างพระอุโบสถ ซึ่งสำเร็จในเวลาต่อมา การช่วยสอนหนังสือภิกษุสามเณรและอบรมสั่งสอนชาวบ้าน แนะนำให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่ให้เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ปัจจุบัน วัดสว่างสายชน ได้พัฒนาเจริญทัดเทียมกับวัดในหมู่บ้าน เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านใหม่ ในปีพุทธศักราช 2536 ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านท่าไห ท่านจึงได้ย้ายมาอยู่ที่วัดท่าไห ท่านได้สร้างความเจริญให้วัดมากมาย อาทิเช่น ศาลากลางน้ำ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่เก็บรวบรวมเครื่องใช้วัตถุสิ่งของโบราณ ที่เล่าถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนชาวบ้านท่าไห จัดและแสดงเงินตราโบราณ เงินตราสกุลต่างๆในปัจจุบัน สร้างกุฏิสงฆ์ทรงไทย เพื่อเป็นที่รับรองพระอาคันตุกะ ที่ได้เดินทางมาเยี่ยมเยือน หรือร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาในบริเวณวัด แม้เนื้อที่วัดจะมีเพียงเล็กน้อย นอกจากนี้ท่านยังได้เป็นผู้นำพระภิกษุและชาวบ้านไปปลูกสวนป่าขึ้น บริเวณดงบ้านไร่ จากพื้นที่ที่มีแต่เถาวัลย์และต้นไม้หลากหลายชนิด ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ ที่สวนป่าเฉลิมพระเกียรติดงบ้านไร่ ท่านได้สร้างกุฏิหลังเล็กๆ เพื่อเป็นที่พัก และได้ย้ายมาจำพรรษาที่นี่พร้อมกับพระบางรูปที่ติดตามท่านมา ดงบ้านไร่จึงได้กลายมาเป็นที่พักสงฆ์ ในปีพุทธศักราช 2546 ถึงปีพุทธศักราช 2547 การปลูกป่าขยายพื้นที่กว้างขวางขึ้น มีชาวบ้านในตำบลท่าไห องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไห ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าไห ให้ความร่วมมือช่วยเหลือปลูกสวนป่า ปลูกพืชสมุนไพร ต่อมาท่านก็ได้ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบล ตัดถนนเข้าสู่สวนป่าเฉลิมพระเกียรติดงบ้านไร่ ในปีพุทธศักราช 2548 พื้นที่สวนป่าขยายออกไปอีกเกือบ2 เท่า มีการล้อมรั้วรอบขอบชิด ปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่ ได้เชิญนายอำเภอ ประธานลูกเสือชาวบ้าน และชาวบ้านจำนวนมาก มาร่วมกันปลูกป่า ต่อมามีการสร้างศาลาเพื่อเป็นพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา กุฏิเพื่อเป็นที่พักของพระภิกษุสงฆ์ และในปีพุทธศักราช 2550 ท่านมีโครงการนำไฟฟ้าเข้าสู่สวนป่า และมีโครงการขุดสระน้ำ รวมทั้งการปลูกต้นไม้อีกครั้ง ท่านได้เชิญชวนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยนายกอบต.ประธานสมาชิกอบต.ทุกหมู่บ้านในตำบลท่าไหต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในปีพุทธศักราช 2562 ท่านได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมขึ้น ได้เชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์คือ สส.วุฒิพงษ์นามบุตร รวมทั้งองค์กรทุกภาคส่วนในชุมชนมาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ ปีพุทธศักราช 2564 ท่านได้สร้างกุฏิธรรมทินโนขึ้น ด้วยเงินพี่สาวคือคุณครูหนูเพียรระดาบุตร และเงินส่วนตัวของท่าน รวมทั้งเงิน ญาติโยมพี่น้อง และชาวบ้านท่าไหร่วมบริจาค กระทั่งกุฏิธรรมทินโนสร้างสำเร็จในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2564 ด้วยการทำงานอย่างอุตสาหะวิริยะ และเอาใจใส่ในงานที่ทำ รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน องค์กรต่างๆ และญาติญาติชาวตำบลท่าไห ทำให้งานทุกอย่างสำเร็จดังที่ท่านตั้งใจ แต่ด้วยการทำงานที่หนักตลอด ทั้งกิจนิมนต์ที่มากมาย ไม่เคยลดลงตามอายุที่มากขึ้น เพราะตำบลท่าไหเป็นชุมชนใหญ่ สาธุชนมีมากมาย งานบุญในชุมชนมีไม่ว่างเว้น อายุที่มากขึ้น สุขภาพร่างกายของท่านเริ่มแย่ลง ในปีพุทธศักราช 2556 ก็พบว่าท่านป่วยเป็นโรคไตเสื่อม ต้องเข้ารับการตรวจรักษามาตลอด และตามมาด้วยโรคหัวใจ ในปีพุทธศักราช 2564 สุขภาพท่านเริ่มแย่ลงมาก ท่านต้องเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กรุงเทพมหานคร ตามที่หมอนัดทุกเดือน จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 กิจนิมนต์สุดท้ายของท่านก็คือ วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ท่านได้อุปสมบทพระภิกษุ7รูป ซึ่งท่านยินดีมีความสุขใจ ที่ได้บวชกุลบุตรชาวตำบลท่าไห ท่านจะมีความหวังเสมอว่า เมื่อมีการอุปสมบท นั่นหมายถึงพระภิกษุองค์ใดองค์หนึ่ง จะเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงชุมชนของเราจะได้พัฒนาให้เจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมกับชุมชนอื่นได้ พระครูปริยัติธรรมจารี เป็นผู้มีจิตใจอันเป็นกุศล ปฏิบัติพระกรรมฐานสม่ำเสมอ แม้ท่านจะมีจิตใจที่แจ่มใส แต่ร่างกายของท่านไม่ค่อยแข็งแรงนัก ทุกอย่างจึงเป็นไปตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ทุกประการว่า อนิจจาวตสังขาราแปลว่าสังขารนั้นไม่เที่ยง มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ และแตกสลายไป เป็นของธรรมดา กระทั่งวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 20:40 น.ท่านก็ได้ละสังขารด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สิริรวมอายุ 82 ปี 62 พรรษา 62 พรรษาพระรูปหนึ่ง ได้ ซาบซึ้งหลักธรรมคำสั่งสอน บวชเป็นพระละทางโลกโยกย้ายจร ละนิวรณ์แสวงธรรมตามมรรคา ท่านพระครูปยธรรมมจารี อุทิศพลีชีพเพื่อพระศาสนา จาริกไปสอนธรรมนำประชา พัฒนาวัดบ้านงานชุมชน นำญาติโยมสร้างสำนักสงฆ์กลางป่า ช่วยนำพาญาติโยมให้ได้กุศล ฝึกอบรมบ่มชีวิต ฝึกจิตตน เพื่อหลุดพ้นตามรอยบาทพระศาสดา จริยาวัดเป็นแบบอย่างที่งามงด ศิษย์จำจดจารึกไว้ในเกศา มือ10 นิ้วสาธุชนก้มวันทา น้อมนำมาเป็นแบบอย่างทางสัญจร บัดนี้ท่านล่วงลับดับขันแล้ว เหลือเพียงแนวหลักธรรมคำสั่งสอน กับศาลาอาสมท่านเคยนอน ให้อาวรณ์ระลึกถึงซาบซึ้งใจ ขอเทวาสถิตอธิษฐาน ดวงวิญญาณอยู่แห่งหนตำบลไหน โปรดรับรู้ว่าญาติโยมรักอาลัย น้อมกายใจสร้างกุศลส่งผลบุญ ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ได้ถึงสุขรีเปรมเกษมสัน มีสุขแล้วก็ยิ่งสุขทุกคืนวัน ถึงนิพพานบรมสุขหมดทุกข์เอ่ย
เดี๋ยวหนูวางก่อนเดี๋ยวหนูวางก่อน ค่ะ